สำหรับทริปนี้เป็นการขับรถเที่ยวที่เรียบร้อยที่สุดในชีวิต เพราะด้วยวินัยจราจรที่เคร่งครัด เส้นทางที่เต็มไปด้วยหิมะ และไปชิมของอร่อยๆ
มอลต์ที่ผสมกับเบียร์กับเบียร์
กับทริป แปด วัน แปด เมืองที่นี่ เจแปน
กันสั่นไหม
กันรู้สึก
เพราะว่ามันกระแทกแรงเหมือนกัน สวยจัง ตรงนู้นก็เป็นสกีเนาะอืม สุดยอดเลย
ดูบ้านหลังโน้นเหรอ ข้างใน
อุ้ยสวย
รีสอร์ทไหม เขาเล่นอะไรกันข้างดูข้างล่างนั่นนะอ๋อเป็นที่พักใช่ไหม
หมุนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอกล้อง <laughs> ไม่เหมาะไหม
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เรามาถึงแล้ว เราอยู่ที่ทาคายาม่า ซึ่งเราจะรีบไปกินเนื้อฮิดะกัน
เฮ้ยฮิดะคือเรื่องอะไร
เนื้อฮิดะเป็นเนื้อวัว แต่มันคือ เนื้อวัวที่ เฉพาะของที่นี่ก็คือเนื้อฮิดะ ต้องมากินที่ทาคายาม่า ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน ทาคายาม่าโอนทาวน์
เมืองทาคายาม่านะฮะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ในเขตเทือกเขาฮิดะ เมืองแห่งนี้ยังคงหลงเหลือบรรยากาศของญี่ปุ่นในสมัยเก่า มีบ้านเรือนและร้านค้าตั้งแต่ในอดีต ซึ่งได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี เรียงรายอย่างสวยงาม ตลอดจนการสวมชุดยูกะตะ หรือนั่งรถลากชมเมือง เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่แนะนำ อย่าลืมที่จะแวะเข้าร้านขนมและร้านค้าต่างๆ ที่เปิดเรียงรายตลอดสองข้างทางด้วยนะครับ เนื้อฮิดะเป็นเนื้อวัวขึ้นชื่อของเมืองทาคายาม่าในจังหวัดกิฟุ ความอร่อยนั้นไม่แพ้เนื้อโกเบหรือเนื้อมัตสึสกะแม้แต่น้อย
ไหนลองดูซิ
ซึ่งเนื้อฮิดะนั้นมีรสชาติที่แสนอร่อย นุ่มกลมกล่อม มีกลิ่นหอมของไขมันแทรกเป็นลายหินอ่อนสวยงาม เมื่อได้รับประทานไปแล้ว จะได้ลิ้มรสสัมผัสที่ละลายในปาก ชุ่มฉ่ำลิ้นทีเดียว
ยังไงนะ ไม่เอาเลย
ชิมนะ
เป็นไง
อือหือ
ละลายไหม
สุด อือหือ
<chuckles>
นิ่มที่หมาย
อะไรจริงเหรอ
โอ้เนื้ออะไรมันนิ่ม เนื้อนิ่มมากอะ
อืม
เนื้อนิ่มมาก
อ๋อ
สมกับการรอคอยแต่รอรอไม่นาน
<chuckles> รอคอยแล้วล่ะ
อืม
เออ
อือหือ
อืม
อร่อย อือหือ
โอเคนะได้ไหมไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ร้านสาเกนะฮะ ย่านเมืองเก่าของทาคายาม่า
เป็นเป็นโรงเหล้ากลั่นสาเก
อืม
ที่ดั้งเดิม
แล้วก็เรา
เป็นไฮไลท์แล้วตอนนี้ก็คือ
ไปแลกเหรียญ
เราต้องแลกเหรียญเฉพาะของเขาอ้อเอาแก้วก่อนอันดับแรกแลกแก้ว
เอาแก้ว แก้วแบบนี้นะฮะเป็นแก้วเอากลับได้เลย
แก้วนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเยนเดี๋ยวเราพอกินเสร็จอันนี้เราเอากลับบ้านได้
อืม
แล้วก็ทีนี้เขาก็จะให้แลกเหรียญต่อให้มาเลือกว่าจะเอารสอะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อนอันนี้รสอะไรอ่ะเหมือนเลมอนนะเดี๋ยวดูให้ครบก่อนได้ไหมแล้วก็ค่อย
ระวังตกไป เออ นี่อะไร
อืมไม่แน่สีแดง
เหมือนลิ้นจี่เหรอ
อะไรหรือสตรอเบอรี่
อืม อยากกิน original เขาเป็นรสอะไรมั่ง
ไม่รู้เลยนะ
original เนี่ย
ไม่ใช่
ต้องมีดูเหรียญนะ ได้นะ จะลองอันนี้นะฮะ
ลองดู
เห็นมันมี
มีป้ายแชมป์
มีป้ายเออมีป้ายแชมป์
จัดมา
โอ้โห นี่นะฮะ
อย่าหมดนะ ชิมด้วย <chuckles>
โอ้ยกลิ่นดี
จริงเหรอ
อืม กลิ่นดีกลิ่นดี นี่นะครับกลิ่นดีมากนะครับ จะลองจิบดู
เข้มไหมอ๋อแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืมอร่อยหอมข้าว
อ๋อจริงเหรอ
อืมหอมข้าวอร่อย
ก็เมื่อกี้ตอนเราเข้ามาเราจะได้กลิ่นข้าว
กลิ่นข้าวใช่มันเป็นข้าวหมักอ่า
หอม
หอมข้าวเนาะ มันไม่เมาหรอกกินนิดหน่อย ให้รู้ว่ามาถึง ไง
อ่า เข้ม <chuckles>
เข้มเหรอ
ก็ไม่ใช่สายกิน
เออ
เข้มแต่อร่อยกลมกล่อม
อืม
อุ้ยอร่อย
อร่อยใช่ใช่แก้หนาวได้ดี
อร่อยอร่อยอร่อยหอม อืมอ่ะ
อากาศติดลบ
ไม่เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองอันอื่น
นี่เลย เลยอีกสองเหรียญเนี่ยเดี๋ยวชิม
ขอลองเลมอน
อ่า
แต่อันนี้ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปลองเลมอน
ได้ได้ เสร็จเราชอบเราชอบพอเราชิมเสร็จเราชอบแบบไหนอะนะเราก็มาเลือกซื้อได้
อือฮึ
เลือกซื้อกลับได้นะฮะก็คือเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ย
จะมีเลข number อยู่เนาะว่าเรา
ใช่ใช่จะมีเลขบอกว่า
ชิมเบอร์อะไรไป
รสชาติไหนเป็นยังไง อันนี้พรีเมียม เยี่ยม อ่า
เอาต่อไปอีกกี่อีกกี่นั่นดี <chuckles> อีกกี่ช็อต
ไม่เอาเอาพอละ
<chuckles>
พอแล้วเดี๋ยวเมา
ร้านซูซุยะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อในเมืองทาคายาม่าอีกร้านนะฮะ เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น มีเมนูซุกิยากิ สเต็ก ปิ้งย่าง ที่สำคัญคือเมนูเนื้อฮิดะ เลือกทานได้ทั้งแบบปกติ หรือจะย่างบนใบโฮบะ และทานแบบชาบูหรือฮอตพอต เซตเนื้อย่าง ใบโฮบะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยน เซตเนื้อฮิดะย่างเริ่มต้นตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย เยนนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของเนื้อที่เลือก
อันนี้เนื้อเนื้ออะไรนะ
บีฟไงฮิดะไง
ใบอะไรนะ
ใบโฮดะบนใบโฮดะ
เนื้อฮิดะในใบ โฮดะ
บนใบโฮดะ
บนใบโฮดะ
เขาลองด้วยใบโฮบะโฮ โฮดะ อ่า เป็น ใบประจำของที่นี่ซึ่งเขา
อ๋อ
ชอบเอามารองกับของกินมันได้กลิ่นหอมแบบแปลกมากนะเนาะ
อืม มันใบสักใบหูกวางป่ะ
มันทำ ใบอะไรนะไม่เหมือนอันนี้
ใบสัก นี่อะไรนะ
อันนี้จะเป็นเซสฮอตพอตเป็น pork เป็นเนื้อหมู
ฮอตพอต อืม อืม
อืม บูตะบูตะ อ๋อเขามีนี่ด้วยนะมีถ้วย อันนี้คือมาคาเซ่เหรอ ขอชิมได้ไหม
ในส่วนของใบโฮบะนั้นเป็นใบไม้ขนาดใหญ่ที่ได้รับความนิยมปลูกกันมากที่เมืองฮิดะ
อันนี้ใบอะไรนะฮิดะ
ในจังหวัดกิฟุเช่นเดียวกัน
ใบ
คนส่วนใหญ่ในเมืองฮิดะจะนิยมนำใบโฮบะมาใช้ประโยชน์ต่างๆ
โฮดะ
ในการนำมาห่ออาหารทั้งข้าว เนื้อสัตว์ หรือผัก เนื่องจากใบโฮบะนั้นมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ และช่วยรักษาส่วนประกอบของอาหารไม่ให้บูดเน่าในช่วงหน้าร้อน อีกทั้งกลิ่นของใบโฮบะจะทำให้อาหารมีรสชาติที่ปราณีตอร่อย น่ารับประทานตลอดเวลา
คือคู่แข่งวากิว นุ่มมาก
แต่ว่ามันต้องมากินที่โซนนี้เนาะ
ใช่
โซนโซนจังหวัดกิฟุนี่แหละ
ใช่
เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่
แล้วก็ หอมใบเนี้ยใบโฮดะ หอมมากแล้วก็ ไอ้นี่อร่อยแล้ว น้ำมันอะน้ำมันอร่อย
อ๋อ ก็จะมีเส้นด้วยใช่ไหมผสม
ใช่ อืม
ไปไปกินกัน อ๋อสุกแล้วฮอตพอตนะคะ เดี๋ยวขอแอบชิมน้ำซุปก่อนนะก่อนตัก ชิมเลยนะ
เอาซดในถ้วยไหม
อร่อยมากเลย มันมีความรู้สึกว่าอูมามิ เขาต้อง ในถ้วยใช่ไหม
รสชาติน้ำซุปเป็นไง
ปกติคนญี่ปุ่นเขาซดกันเหรอ
ซดใช่ ยกเลย
ทางนี้หรือทางนี้
ใช่นั่นแหละ ใช่
อร่อยมาก
ตลาดเช้ามิยากาวะนะฮะเป็นสถานที่ไฮไลท์ของเมืองทาคายาม่าเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งตลาดแห่งนี้จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะในส่วนของช่วงฤดูหนาวจะเปิดเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะภายในตลาดจะมีร้านค้าต่างๆมากมายจำหน่ายทั้งอาหารขึ้นชื่อของเมือง ทั้งปลาสดผักสดหรือผลไม้นานาชนิดนอกจากนี้ยังมีของจุกจิกแฮนด์เมดจำหน่ายอยู่มากมาย
อ๋อ เป็นวาซาบิกล่องผสมสาหร่ายอ๋อ
これ same same。でもこれはわさび mix powder。
เผ็ดไหม อร่อยไหม
โอ้
これね、今新商品。
อร่อยจริง
イカ。
เป็นเป็น เป็นสาหร่าย
ไม่มีคนไทยซื้อเลยนะ
食べ
เป็นสาหร่าย
イカ。
<laughs> ผักอะไร
これこれ。
อ๋อ
ลองชิมดู เป็นสาหร่ายวาซาบิ
食べね、美味しい。
อืมเอาพี่แบ่ง
あともとね。
ไม่
เลย
これはシーメン。それはイカ。これな。
อืม
อร่อยอ่ะอืม
อร่อย โออิชิโออิชิ
それもうまいよ。これ、
อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะไร
これ今新商品。
อ๋อปลาหมึก
そうそうそう。
อ๋อ
ปลาหมึกวาซาบิ
これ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 。
อ๋อตัวพริก
อืม
ตัวพริกกะปิ
แต่สาหร่ายนี้อร่อยจัง
อ่าเออเท่าไหร่สาหร่ายเจ็ดร้อยเหรอ
で、これはね、あの、わさびミックスパウダー。いち、に、さん、し、ご、ろく、
อืม แพงนะเจ๊อ๋อ อ๋อหลายรสชาติ
เชอร์บาน
No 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 thank you <laughs> thank you thank you เนี่ยเอาไหม
いい。
อร่อยไหม
อร่อยนะเออแต่ว่า
あとはブルベリーのクランベリー食べてきないよ。
อืม
เอาอะ
こっちも
เจ็ดร้อยนี่เท่าไหร่
ブルベリー、クランベリー。
ยี่สิบห้าหกร้อยสิบประมาณร้อยสิบบาท
แอบแพงเหมือนกัน
เอาปะคิดว่า ของฟูจิ
อืมเอาปะ
อืม
ไม่เป็นสัญลักษณ์ญี่ปุ่น
これうまい。
อืม เซเว่นเหรอ
そうそう、セブン。
นานะใช่ไหม
チパチプななひゃくえん。
อ่า
<laughs>
これ、これは来年の
อ๋อสองพันยี่สิบห้า
ろくがつまで。
นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดเช้านะฮะ
そうそう。
อืม
ที่ตลาด
อร่อย
ตลาดอะไร
มิยากาวะ
มิยากาวะ
เอานี้นะ
เออสาหร่ายมันเป็นสาหร่าย สาหร่ายวาซาบิอร่อยมากอร่อย
เอออร่อยอร่อย
อืม
で、あとクランベリーにブルベリー。
<laughs>
クランベリーを食べてみる？
อืม
クランベリー。
หอย
うん。
ไม่ใช่หอยเหมือน
これこれこれ、クランベリー。
เหมือนลูกอะไรอ่ะเหมือนลูกเกดอ่ะ
あんたも食べる。
Oh, thank you
อืมต้องเอาไปเชื่อมเหรอ
うん。こっちはあの、
อืม
ブルベリー、ラーメン、ラーメン、舞台。ブルベリー。
อืม ไปชิมทุกอย่างไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
ラーメン食べる。
อืม thank you thank you sir
もう。
เอานู้นไหมอย่างเดียวพอ
อ้าว แล้วก็เครื่องที่ไว้กินกับข้าว
อืม
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดเช้า
เขาเพิ่งเริ่มตั้งเนาะ
อืม
ฝั่งเนี้ยตั้งเยอะละเดี๋ยวตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวจะไปดูโซนว่าที่ขายผักขายอะไร
เห็ดหอมพูดถึงก็ขายเยอะนะ ไม่ขนม ขายไม่ไม่ขายขายขายอัน
ขายได้ ใส่กระเป๋าพี่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือไป
คืออะไร
ขนม เอ่อ มีไส้ข้างใน ชาเขียวแล้วก็เป็นแป้งครีม
ร้อนๆเลย ชิมดู ชิมหน้าร้านนั่นแหละไง
อืม เข้ากับบรรยากาศมาก หอม
อร่อยนะอร่อย
แป้งนุ่ม อารมณ์เหมือน คล้ายๆแป้งวาฟเฟิลอะแต่ว่ามีไส้ของเขา
อืมอืม โอเค
ลองดู ต่อที่สักไปลง
เป็นร้านกาแฟดังในทาคายาม่านะฮะ ก็คือเป็นกาแฟกาแฟร้อนที่ใส่ในถ้วย ถ้วยเหมือนขนมปังนะฮะ กินได้ทั้งถ้วยเลย
อะ
มื้อเช้าเพื่อสิ่งนี้นะฮะ ก็เป็นเมนูกาแฟเอสเปรสโซ่นะฮะช็อตหนึ่งช็อต แล้วก็เป็นแก้ว
ความพิเศษของที่นี่นะ
แก้ว แก้วคุกกี้ ก็คือกินได้ทั้งแก้วอย่างเงี้ยได้ทั้งถ้วยหมดเลย เนี่ยมาทาคายาม่าเพื่อสิ่งนี้
ที่ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ใช
ต่ลาดเช้ามิยากาวะ รสชาติเป็นไงบ้าง
อา
เขา
อากาศ อากาศติดลบบวกกาแฟร้อนๆเข้มๆ ฟิน
อืม
สุดยอดเลย ต้องมาลอง ภาพนิ่งให้ก็ได้
ไป